สวัสดีครับ นี่คือ Minecraft เอาชีวิตรอดแรกของผม ซึ่งคลิปแรกๆของมันนั้นจะกระตุกมาก แต่หลังๆนั้นมันจะ เขาเรียกว่าไงนะ ไม่กระตุก ไม่กระตุก แล้วจะเงียบทำไม โอเค ใช่ที่มันมีกล่องเพราะว่าผมเปิดกล่องไว้นะครับ ไม่ต้องสนใจกล่อง ถ้าเกิดคุณเกิดมา อันนี้ไม่ใช่ครีเอทีฟนะครับ เอา เป็น Survival เป็นการเล่นเอาชีวิตรอดครั้งแรก ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Minecraft มันสามารถให้ภาพลื่นได้ในโปรแกรมอัดของผม เพราะปกติผมอัด Minecraft ใช่ไหม Minecraft มันจะลำบากมากมากเลย แต่ผมไม่อยากเล่น Minecraft 1.18 แล้วภาพมันก็จะตัดไป นี้ ปุ๊บ 1 วิแล้วก็หายไป ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพื่ออะไร นี่มันเริ่มหายกระตุกแล้ว โอเค ทำไมตรงโปรแกรมอัดผมมันเป็นภาพสีดำวะ ช่างมัน โอเค ตอนนี้เรามีปัญหา เราจะข้ามน้ำยังไง เปิดช่องเก็บของ ไม่ใช่ช่องเก็บของ เอ้ย นี่ไง โต๊ะครับ ช่วยทุกสิ่ง เราต้องการอะไรอีกนะ เฮ้ย พูดเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย 10 นาทีเนี่ย โอเค อ๋อครับไอ้เจ้า มีโล่ มีอะไร แต่เราจะคราฟพั่ว แล้วก็มาคราฟเรือพูดไม่ทันเลย พูดเล่นนิดเดียวพูดไม่ทันโอเค แล้วก็เอาขวานตัด เมื่อกี้มันไปตัดอะไรวะ <laughs> ช่างมัน ช่างมัน โอเค ยังอยู่เกม ผมลองมาเช็คดูเฉยๆนะครับ เฮ้ย ทำไมมันมืดๆแปลกๆแฮะ ทำไมวะ มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแปลกไปมั้ง ยกเว้นมันจะมืดซะก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะสร้างบ้านอยู่นะ ถ้าเกิดมันมีให้สร้างไงนะ ขุดเรือแต่มันใกล้จะมืดแล้ว มันน่าจะมีแกะแถวๆนี้บ้างนะ เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย บ้านหลังใหญ่ เอ้า หมู่บ้าน หมู่บ้าน ใกล้จะมืดแล้ว ลองหาบ้านหลังเล็กๆดู บ้านหลังใหญ่นี่ไม่มีเตียงแน่นอน แน่นอนนะครับ มันไม่มีเตียงแน่นอน ผมจากประสบการณ์ของผม เข้าบ้านหินดีกว่าวะ มันมืดแล้ว โอเค เข้าไปเลย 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 โอเค ไอ้ลุงวีเลเจอร์ มันนอนอะไรอยู่นี่ล่ะ โอเค ผมตัดไปเฉยๆ เมื่อกี้ผมนอน นอนหลับ เฮ้ย creeper creeper แมงมุมซอมบี้ โอ้โห มากันเต็มเลย มีน้องเหมียวด้วย ไม่เป็นไร เดี๋ยว creeper น่าจะ respawn หายไปมั้ง เฮ้ย มีน้องวัวด้วย ฆ่าน้องวัวดีไหมเพื่อน ไม่เป็นไรเราจะ กระตุก กระตุกเราจะไปเที่ยวนอกไปบ้าน blacksmith นะครับภารกิจของเราก็คือบ้าน blacksmith นะครับโอ้ กระตุกมากมันเพิ่งจะโหลด map เล่นไปนานๆแล้วมันก็จะหายกระตุกเอง มันจะไม่มีการตัดไปอีกแล้วนะครับตัดไป มันจะมีเหล็กใช่ไหมนี่ไงผมอยากเจอ ก้อนเพชรอะคนอื่นเจอก้อนเพชรกันเยอะมากแต่ผมไม่เจอเลย มันมี pickaxe เหล็ก pickaxe ดาบเหล็ก เราจะต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากเป็นการเอาชีวิตรอดครั้งแรกของผมผมอาจจะดูงงๆอยู่บ้าง ภาพค้างๆไม่เป็นไร ภาพมันเริ่มลื่นแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเคนะครับวิธีการใส่ชุดแบบง่ายๆถ้าเกิดคนยังไม่รู้เอามือไปกดค้างที่อากาศ ทำใหม่นะครับผมจะทำกับรองเท้านะครับอุ้ย มันกระตุกนี่ทำกับรองเท้ากดค้างที่อากาศมันจะใส่ให้เราใน Minecraft Bedrock Edition นะครับ แต่ผมเล่นใน Pocket Edition แต่มันชื่อว่า Minecraft เฉยๆผมจะตั้งชื่อคลิปว่า Minecraft แต่ผมจะบอกชื่อมันก็แล้วกันนะครับ แอปที่ผมใช้ พอผมลืมใส่ชื่อคลิปก็คือ ไม่ใช่แอปหรอกมันคือ YouTube Studio ไงไอ้ล่ะโอเค พูดนอกเรื่องไปแล้วแล้วต้องการไม้เพื่อทำการคราฟโล่ ใช่ไหม ใช่โล่มันคือโล่ได้เลยใช่เราจะเอาไปสู้กับ creeper skeleton และแมงมุมผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ขวานนี่ไง ผมลืมเอาไป ก็ใช่ดิ ลืมเอาขวานไป โอ้ ไม่ต้องสนใจผมทำอะไรตอนที่ผมเงียบนี่โต๊ะ craft เราจำเป็นที่ต้องไปตัดโต๊ะโหลด map อยู่ใช่ไหมเนี่ย ต้นไม้เราจะขอตัดไปก็แล้วกันนะครับมันกระตุกมากเลย ถ้าตัดต้นไม้สนุกดีจังผมตัดต้นไม้ เนี่ยผมตัดมันตอนตัดต้นไม้เลยอันนี้ต้นแรกนะครับ ต้นแรกหรือต้นสองวะอ้อต้นสอง ต้นนี้ขวานไก่จะพังแล้วนี่ขวานไก่จะพังแล้วนี่ UI มันใหญ่เกินไปไหมเดี๋ยวผมจะอันนี้ แค่นี้พอดีสำหรับผมนะถ้าเกิดมันใหญ่ ใหญ่หรือเล็กเกินไป ผมก็จะตุยดีครับเดินยาก ถ้าเกิดเล็ก เฮ้ยต้นไม้เดี๋ยวผมขอเอาหน้าเข้าไปจ้องใกล้ๆกับมือถือ ผมอัดคลิปในมือถือ โอเคมือถือผมอาจจะไม่ได้สเปคอะไรแรงมาก แต่มันใช้ได้จริง แถมกระตุกอีกแล้วมันโหลด map แน่นอนถ้าเกิดมันกระตุก ถ้าเกิดช่วงไหนมันกระตุกแสดงว่ามันโหลด map นะครับ ขนาดผมยังรำคาญเลยเนี่ย มันหงุดหงิด โอเคเราจะ craft โล่ เอ้ยไม่ใช่ดิ เอาไม้ plank มาก่อน64อันแต่ผมเอง ผมกดไว้รัวๆเห็นไหม ใส่ที่มันค้างก็คือผมเอามือกดกดกดไว้นานๆ ผมก็ไปมองทีวีอะไรบ้าง เฮ้ย เหรอครับ รถไฟได้แล้วนี่ แต่ไม่ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปหาเหล็ก ผมจะเอา2อันนะ เฮ้ย นี่โล่ ยัดใส่เข้าไป นี่เราจะสู้กับซอมบี้ได้แล้ว และไอ้ creeper มันจะระเบิดเราไม่ได้ แล้วผมขอถามว่า ชุดเกราะอะไรแข็งแกร่งที่สุดใน Minecraft ให้ทาย ผมจะนับ3ถึง ผมจะนับตั้งแต่3 2 1เฉลยครับ ชุดเกราะโล่ยังไงล่ะ ชุดเกราะโล่กัน creeper ระเบิด กัน skeleton กันซอมบี้ตบได้ <laughs> แต่ไม่ทนไฟ โอเค เริ่มเข้า กลับเข้ามาเรื่อง Minecraft ของเรากันอีกครั้ง เฮ้ยสวัสดีเจ้าวัวน้อย กระตุก โหลด map อะไรวะเนี่ย โอเค มันน่าจะมี creeper แถวๆนี้ ที่ผมจำได้ทำไมฆ่าไม่ได้วะ ระยะไกลเกินไปแล้ว นี่ไงฮัตชิวเลย ฮัตชิว ฮัตชิวเขาเรียกว่าฮัตชิว ใครบอกว่าฮัตชิว แล้วเพิ่งประสบอุบัติเหตุน้องวัวไป ใช้คำว่าประสบอุบัติเหตุอีกแล้ว พากนานจนมันเหนื่อย โอเค หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมเป็นคนภาคอะไร ภาคอีสานครับ เหมือน Easy Boy นั่นแหละ Easy Boy อยู่ขอนแก่นใช่ไหม ใช่ แต่ผมอยู่ชัยภูมิ ใกล้ๆกันนั่นแหละ โอเค เฮ้ยนอนวัวเราจะไม่ฆ่า โอกาสเกิดมันน้อยมากเลยที่มันจะเกิดในคอกวัว ให้มันโตก่อน เดี๋ยวเราค่อยประสบอุบัติเหตุมัน เอ้ย ซอมบี้ เนื้อซอมบี้ เอาไปไหนก็แล้วกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี creeper แต่มีแมวด้วย สงสัย creeper น่าจะหนีลงไปในน้ำเร็วมั้ง แถวๆนี้มันเหมือนกับจะมีถ้ำเลยแฮะ ผมอยากล่าแกะ ผมปรับเป็นโหมด easy นะครับ โหมดง่าย ภาคนาน นะ น่าสงสาร <laughs> ผมเนี่ย โอ้ ผมได้ชุดเกราะเหล็กก็พอละ ก็ดีใจแล้ว ผมมีเป้าหมายก็คือชุดเกราะ netherite อันนี้ผมเป็นการอัดใหม่เด้อครับ เหนื่อย พูดนาน พูดมากเลย ผมเนี่ยพูดมาก เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยสวัสดีลุง villager แล้วขอไปแลกของกับลุงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ โอเค ไปละ เนื้อเน่า กับ เนื้อเน่าเท่าไหร่ เนื้อเน่า32เท่ากับ emerald 1 emerald 1เท่ากับ redstone 2ไม่ไปดีกว่าลุง บ๊ายบายนะ เอ้ย ออกยาก เอ้ย มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว เฮ้ ใครเบื่อตอนออกประตูบ้าง นี่ไม่เจ็บ สูงไม่พอ เฮ้ย มีไก่ปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ อาชีพอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะมีไอ้เจ้าอะไรนะ เฮ้ย มันจะมีไอ้เจ้าอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ๋อเนื้อไก่ ผมเผลอทุบอ่ะไม่ใช่ผมเผลอทุบดิ ผมจะทุบบันไดออก มันขวางทางเกะกะ อ้าวค้าง โอเคมาแล้ว เฮ้ยลุงวิลเลเจอร์ ออกไปหน่อยดิ ลุง ลุง ตื่น รีบนอนจัง ลุงวิลเลเจอร์ ออก มันจะมืดแล้วกลัว creeper skeleton ซอมบี้แมงมุม เออจำชื่อได้เยอะดี มี drown ด้วยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แถมกลัว phantom ด้วยแหละผม ใครเกลียด phantom บ้าง ผมไม่ได้นอนในหลายวัน phantom จะมา ผมยังไม่อยากสู้กับ phantom นี่ สวัสดีครับ หน้าตาผม โอ้โห ลืมเปลี่ยน skin มา skin ทหารนี่หวะแถมโมเดลสลิมด้วยสลิมโมเดล ลืมเปลี่ยนเป็น skin พี่แท็ก